ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะคะเราตปกรณ์และนี่คือ Q&A ของเดือนพฤศจิกายน สองพันสิบหก ค่ะ วันนี้น่าจะส้มๆนิดหนึ่งเพราะว่าข้างนอกเริ่มจะเย็นแล้วนะคะ กูก็เพิ่งจะเริ่มอัดคลิปตอนเย็น ช่างมีความเป็นมืออาชีพในการทำงานจริงๆเลย เราให้ทุกคนใส่ แฮชแท็ก askatompakon วันนี้เราก็จะหยิบเอาคำถามเหล่านั้นมาตอบคำถามในคลิปนี้ค่ะ ไปกันเลย ทำไมพี่ถึงคิดเป็นตุ๊ดแค่นั้นล่ะจบ ฉันไม่ได้คิด ฉันเป็นของฉันเอง นี่หนูพูดยังกับการเป็นตุ๊ดนี่มันเป็นโรคร้ายแรงอะไรแบบนั้น มันไม่ใช่นะคะอ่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 ะแล้วมันเลือกไม่ได้ด้วยค่ะ เหมือนที่มึงชอบกินอ่ะพิซซ่า ชอบกินก๋วยเตี๋ยว ชอบกิน อืมก็ก็มันก็คือความชอบส่วนตัวเสือกอะไรวะ <laughs> ทำไมใจร้าย คือหนูมีความรู้สึกดีกับเพื่อนเพศหญิงอะค่ะ แบบนี้เรียกว่าเลสเบี้ยนไหมคะพี่อะตอม อืม โอเค ขึ้นอยู่กับว่าความรู้สึกดีของหนูเป็นยังไงนะคะ จริงๆเราไม่สามารถจะนิยามใครได้ว่าเราไปชอบเพศเดียวกันแล้วเราจะกลายเป็นเกย์เป็นเลสอะไรอย่างนี้ได้นะคะ ฉันเป็นตุ๊ดแต่บางครั้งก็รู้สึกดีกับเพศหญิงได้เหมือนกัน เพราะถ้าฉันรู้สึกแบบเอ็นดู รู้สึกแบบ take care รู้สึกชอบอะก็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 เป็นไมตรีจิตที่ดีถูกไหมฮะ แต่คอนเซปต์คร่าวๆของการชอบเพศเดียวกันเนี่ย ก็คือการที่เรามีความรู้สึก ทางเพศ รู้สึกอยากเป็นแฟน รู้สึกอยากมีอะไรด้วยกับเพศเดียวกันอย่างเงี้ย เช่นสมมุติหนูมีเพื่อนเป็นผู้หญิง แล้วหนูชอบเพื่อนคนนั้นแบบ คนนี้น่ารักจังเลย คนนี้น่าดูจังเลย อย่างเงี้ย ปกติธรรมดาธรรมดามากไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยนะฮะ ก็เลยก็ถือว่าดี แต่ถ้าหนูอยากจะเป็นแฟนกับคนนั้น อยากจะ ให้เขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเรา หรือมีอารมณ์ทางเพศกับคนนั้น อ่ะ หนูก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วว่าอาจจะเป็นได้ แต่มันไม่การันตีได้นะคะ อยู่ที่ตัวหนูเองว่าแบบ หนูจะนิยามตัวเองว่าเป็นอะไรนะฮะ อย่าให้ใครมานิยามตัวเรา แต่ว่าเป็นเลสได้ไม่ผิดค่ะลูก ไม่ผิดเลย ไม่ใช่เรื่องผิดของธรรมชาติของโลกใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้เลยนะคะ คนเรามีตั้งกี่ล้านกี่สิบกี่ร้อยกี่พันล้านคนจะให้มีรสนิยมเหมือนกันหมดได้ยังไง <laughs> เฮ้ย พี่คิดยังไงกับคนที่ด่าพี่คะ I don't care หนูอยากให้พี่ยกตัวอย่างวิธีด่าที่ดูเจ็บที่สุด ลองไปดูคลิปที่ให้ทุกคนด่าฉันนะคะ ทุกคนดูสร้างสรรค์มาก ทุกคนดูตั้งใจมากๆ ตอนนี้ขึ้นไปคอมเมนต์ที่ประมาณ หมื่นหก คอมเมนต์แล้วนะ อืม อย่างนี้คือไม่ต้องปรึกษากูเลยเนาะ พี่ชอบเกมเมอร์คนไหน เราชอบแน่นอน PewDiePie เป็น The King of YouTuber ใช่ไหมคะ แล้วก็คุณสามีของเรา Markiplier เกิด เนี่ยทุกคนช่วยถามคำถามที่มันสร้างสรรค์หน่อย พี่อายุเท่าไหร่ พี่เรียนที่ไหน พี่บ้านอยู่ไหน คือแบบคนนี้มาดูเขาจะไม่สนุกไงแก แล้วไอ้ที่เขียนเอาลงคลิปด้วยนะคะพี่ ฉันไม่เอาลง เน่ สวยไหมล่ะ เพราะว่าฉันหมั่นไส้นิดๆแบบ เธอมีสิทธิ์อะไรอะไรอย่างเงี้ย ดูเร็วเนาะ เออ แต่ก็จริงๆก็เร็วแหละ พี่ค่ะ มีวิธีเวลาเรียนหนังสือคาบบ่ายไม่ง่วงไหมค่ะ ฉันมีเทคนิคนิดหน่อยนะแกที่ฉันใช้ประจำเวลาแบบต้องทำงานดึกๆหนึ่งกาแฟหนูกินไม่ได้ใช่ไหมโอเค กำลังจะบอกเข้าไปกินเอ็มร้อยยัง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 ไม่ถึงยุคนั้นเนาะพักเที่ยงนะคะ ซื้อน้ำเปล่ามาขวดใหญ่ๆซัดเข้าไปเลยอึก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 แล้วพอเรียนไปสักครึ่งชั่วโมงก็จะปวดฉี่แก พอปวดฉี่ปุ๊บมันก็จะไม่ง่วงเท่าไหร่แล้ว ก็ลุกไปฉี่ ฉี่เสร็จปุ๊บก็ซัดน้ำเข้าไปอีกค่ะ อึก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 แล้วทีนี้ก็จะปวดฉี่ไปเรื่อยๆวนไปเรื่อยๆนะคะ ดีต่อผิวหน้า ดีต่อผิวกายแล้วดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ก็ระวังเรื่องโรคไตด้วย <laughs> ถ้าพี่อะตอมโดนเพื่อนด่าว่ากระแดะทั้งๆที่เราไม่ได้ตั้งใจจะทำยังไงคะ เพราะงั้นตอบข้อนี้ไม่ได้จริงๆนะคะ เป็นคนกระแดะโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะอุ้ย โอ้ย oh my god โอ้ยโอ้ยผนังโอ้ยโอ้ย โอเคทุกคนข้างนอกเริ่มมืดแล้ว ฉันก็คงต้องไปแล้วนะคะ มีคำถามอย่าลืมใส่แฮชแท็ก askatompakon คอมเมนต์นี้แล้วก็ Twitter นะคะ ถ้า Twitter เนี่ยบางครั้งเราก็จะไป mention ตอบเองด้วยนะ เพราะว่าเบื่อๆก็จะเข้าไปกดดูนะ เริ่มหนาวแล้วดูแลสุขภาพนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ see you later bye.